เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ห่างหายจากการดักไปนานผมก็จะกลับมาดัก map ไร่120,000จาก 80,000นะทุกคนซีซั่น10ก็ไม่มีแล้วมากก็เกิดไหนก็จะหามุมดักมุมอับดักแล้วกันก็ไม่พูดเยอะครับคลิปนี้ก็ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยละกันนะทุกคน สำหรับคลิปนี้เราจะรอดหรือร่วงจะเจอเซตใหญ่จะเจอเซตเล็กก็ ก่อนจะไปชมคลิปเต็มก็ฝากร้านเติมเกมดีๆเช่นเคยครับผม Richmanshop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมงเติมเกม Arena Breakout บนเว็บรับ Richman Choice ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมทั้งในเว็บและใน LINE เติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ Richmanshop เท่านั้น เอาละครับผมในเกมแรกนี่ก็ผมก็มาดักมุมอับตรงนี้นะ บ้านกลางตรงมุม airdrop นี่ก็มีศัตรูตัวคนหนึ่งวิ่งมาแล้ว ไอคนนี้น่าจะเป็นคนที่ยิงเพื่อนเราตายตรงนั้น จากหน้าบ้านพักนะ ผมก็เลยตัดมาเลย ก็คนดูเบื่อไง เสียงมาตัวเดียวแต่ผมคิดว่ามันมี2ตัวนะทุกคน โอ้ยวิ่งมาแบบหนักเลย ในแพทนี้จะเป็นเหมือนอีกาด้วยปะเป็นฮาโลวีนหรือเปล่า มาเราเล่นเลยทุกคนอยู่ข้างหน้าเราครับผม โอเคร่วงไปหนึ่งครับ เอ้ย เหมือนมีเสียงข้างหลังยิง เหมือนเป็น M110 นะทุกคนเมื่อกี้ เดี๋ยวเราปั๊มยาสักพักแล้วก็ค่อย วิ่งหาไอ้ตัวนี้กันดีกว่า ถ้าไม่มีผมก็จะนั่งนิ่งๆแล้วก็จะดูดของไอ้ตัวนี้แล้วก็ออกเลยดีกว่าถ้าไม่มีใครนะ เราจะ safe safe ทุกคนเอาให้เราแบบอิ่มเยอะที่สุดได้ออกอ่ะ เอาเหรอทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมก็ได้มาเคลียร์ของเพื่อนเขาน่าจะวิ่งอ้อมไปทางฝั่งนู้นนะน้ำตกนะ โอ้ยนี่ได้จาน น่าจะได้แค่ศพเดียวแหละเพราะผมไม่เห็นตัวเขานะ เขาน่าจะรู้ว่าเราดักอยู่ตรงนี้แหละ นู่นไงออกหรือเปล่านะ ตัวนี้ใช้ปืน LR นะคน ช่วง S10 นี่ LR ค่อนข้างจะเป็นปืนที่ top form น่าจะแบบอันดับต้นๆหรือเปล่า ที่เล่นกัน ของก็จะประมาณนี้ทุกคนก็เซ็ตก็น่าจะได้เท่าไหร่2-3 แสนนะ เขาน่าจะไปนู้น <laughs> เอ้ยทุยเขาน่าจะไปตรงนู้นนะเดี๋ยวไงเราเคลียร์ของเสร็จแล้วออกเลยทุกคน ไปดักต่อเกมหน้าดีกว่าผม โอเคทุกคนก่อนจะออกเดี๋ยวเรามาแวะเปิดเซฟตรงสุสานกันก่อนเดี๋ยว ยังไม่มีคนมานะเพื่อจะได้ของดงของแดงอะไรติดมือไปเนี่ย เซฟตีแล้วนะครับทุกคน ใจเย็นวัยรุ่น ไหนมาลุ้นกันครับ ซีดี โอ้โหบูด ไปออกดูกันทุกคน โคตรเกลือ โอ้โหดูเอฟเฟกต์ออกขึ้นฮอด้วยเอาเรื่องจัดเลย นี่เรามีเด็กข้างไข่เราปิดประตูฮอให้นะ400,000นะทุกคน ได้อยู่ได้ออกได้ออกสวยๆปะ ไปเกมต่อไปครับทุกคน let's go เอาละครับทุกคนแล้วในเกมนี้เนี่ยเราค้นของดีๆ
Watch this location.
ก็เหมือนมีศัตรูตัวหนึ่งวิ่งมาจากข้างหลัง แล้วเหมือนจะเข้าไปในห้องตรงนี้นะ เดี๋ยวเราผมฉีดยาแดง รออะไรแล้วกันเอาเพื่อนก็บอกขอกำลังเอ้ยเขาเรานี่ว่ะ
Need backup. Need backup.
เขาน่าจะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยมาครับผม โอ้โห หมดแม็ก ไม่โดนเลยทุกคนเมื่อกี้ <laughs> รู้ว่าจัดเลยผมยิงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมไปรีตัวก่อนแล้วกัน รั่วเลยผมยิง โอ้กับโดนเขาปาดเขาน่าจะลูดขาหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวรีตัวก่อนครับทุกคน ได้มา1แล้วนะเกมนี้ เพื่อนเราดักอยู่ฝั่งโอ้โหตายหมดเลยนี่หว่า มารอมาสักพักก็เงียบ LR อีกแล้วว่ะ อันนี้เป็นตัวที่2นะที่เรายิงเห็นไหมเกมนั้นก็ LR บอกแล้วคนเล่น LR เยอะจัดเลย ของแดงเมื่อนั้นมันได้ มับ ม่วงหมดเลย แต่ไม่เป็นไรครับทุกคน ถือว่าเราได้เซตเขาอยู่ แต่ผมมีเครื่องสแกนนะผมสแกนหมดละ เกาะ5เดี๋ยวเก็บเกาะ5เก็บเกาะ5ไปซ่อมใช้ได้ด้วย กระสุนนี่ก็รีไปเดี๋ยว โหม่วงแบบไม่มีแดงไม่มีอะไรเลย ได้มาแล้วผมจะไม่รอนะไปผมจะไปกดออกเลยด้วย เกมเร็วเกมเร็วอิ่มอิ่ม ไม่โลภ เน้นชัวร์นะทุกคน ก็กลับมาทำคลิปดักก็เพิ่งจะมีเวลาทุกคน ก็เพิ่งไปเล่นกับตีมาก็มีเวลาก็จะมาทำคลิปดักให้ทุกคนดูเรื่อยๆไปได้เสร็จแล้วไปออก ก็ตรงนี้ที่ออกหลังโมนี่จากซีซั่น9เราใช้ dog tag 2ชิ้นใช่ไหมแต่เขาจะเปลี่ยนเป็นของม่วงนะทุกคนของม่วงของทองก็ได้ให้มันครบมูลค่า 50,000 มากดออก แต่ฝั่งออกท่อก็จะเป็น dog tag 2ชิ้นเหมือนเดิมนะทุกคน สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้แล้วก็หัดเล่นนะทุกคน นั่นแหละ แบบเผื่อวิ่งมาแล้วไม่ได้ออกเงี้ยแบบเก็บ dog tag มาไม่เก็บของม่วงเงี้ย ก็อาจจะหลงทางได้นะครับ เกมนี้ก็ 300,000 เบาๆทุกคน กับปืนฟอของเราปะเกมต่อไปครับผม มาเกมต่อไป เรามาดักตรงบ้านยาตรงนี้นะมันเขาเมื่อกี้เหมือนมีเสียงยิงกันอะ แล้วก็ airdrop ก็ตกตรงนี้ด้วยทุกคน ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าแต่อะไรหิวหิวไง ความหิวมาลงที่ฉัน เปิดก่อนละกู ไม่สนนะครับ โอ้ย scope ดีไม่มีกล้องวะ เก็บไปพอได้ใช้ ปิดไว้ก่อน ผมว่า airdrop ผมเปิดมาเนี่ยค่อนข้างเกลือนะ โอ้โหดูดิ อะไรวะเนี่ย หมูหมึกกุ้งเลย R57 โอ้โหนึกว่าสิงโต ปิดไว้ปิดไว้ เดี๋ยวได้รู้นี่กล่องหนึ่งครับ หลิกมันหนักว่ะ เก็บไปดีไหมหลิก ไม่เป็นไรเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ทีหลัง ไปเดี๋ยวเราไปดักในบ้านยาต่อ เดี๋ยว เอาแตก เอาไอ้นี่มาดักเหมือนกันเหรอเนี่ย โอ้โหอยู่ไหนวะเอาศพหาย นี่ไง รั่วเลยผม โอ้โหแล้วผมเปิด airdrop ตั้งนาน โอ้เขาน่าจะมาดักเหมือนกันทุกคน เดี๋ยวเอาหลีกยัดใส่นี่ เป่าฟางเป่าฟาง ยาแดงยาฟ้า หลุดของแต่งไปครับ หรือว่าเราค่อยมาเคลียร์ไหม ไปเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์เดี๋ยวไปดักในบ้านยาต่อก่อนทุกคน ผมว่ามันมีตัวตรงนี้ ตรงเกาะกลางเนี่ยผมว่าเขาน่าจะบวกกัน เอาล่ะทุกคนหลังจากที่นั่งรอไปสักพักก็ แน่นอนครับผมมีเสียงเท้า เข้ามาใกล้เราแล้ว แล้วก็เหมือนตรงเกาะกลางบวกกันเพิ่งจะเสร็จด้วย ไอ้นี่น่าจะเป็นตี้หลังหรือเปล่า น่าจะคนละตี้กับไอ้เกาะกลางนะทุกคน เดี๋ยวเรานั่งรอแบบชิวๆน่าจะ2ตัวผมคิดว่า รอครับรอเพื่อพิสูจน์รักแท้นี่ไง ยิงอะไรวะนะ รอผู้โชคดีเปิดประตูเข้ามานะผมเราจะเซตย่อทำการเซตย่อเขาแบบเต็มระบบ อะไรวะ ไอ้มันนานจังวะเนี่ย อ๋อมันน่าจะเปิด airdrop อยู่แน่เลยแต่ airdrop เราเปิดมาแล้วไง <laughs> นี่ เขาเรียกว่าสะกิดเข้ามา โอ้ยใจจะขาดวะ มาแล้วครับทุกคนเปิดมาแล้ว เขาน่าจะรู้ว่าผมอยู่ในนี้ มาดิวะพ่อหนุ่ม เสร็จไปอีกหนึ่งครับทุกคน ปิดประตูก่อนเฮีย กูรีก่อนแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันจะมีอีกตัวอยู่นู้น ปืนอะไรไม่รู้อะ ลำแดงรอก่อน สองตัวนั้นเรายิงอะเกมเนี้ย สองตัวแล้ว ไอตัวนี้มันไม่เข้ามามันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ มันไม่เข้ามาพร้อมกันวะ อะไรวะน่ะ เดี๋ยวผมย่องนี่ไงผมว่าแล้ว ปืนใหญ่ครับทุกคน ดูไอหมอนี่น่าจะเป็นสไน เอ้าเอครับทุกคนสวยเลย เฮ้ยทองแดงปะเนี่ย หมับไม่ใช่วะ มา เลข50เดี๋ยวเราลองไปส่องเกาะกลางกันเผื่อมีตัว นี่ไงขึ้นทุกคนอ่ะน่าจะมี ปึ๊บปึ๊บปั๊บ เอ้าไหนแตกทุกคน ที่เจ็ดที่เจ็ด เฮ้ยหิวเกิดอาการหิว เกิดอาการหิวโอ้โหหนักไอ้เหี้ย ทิ้งกูทิ้งก่อนใจเย็นใจเย็น ไป ทีเจ็ดแตกครับทุกคน มาแล้วจ้า มาหิวจัดเลยมา โอ้โหนี่ไงคาหัวเลยทุกคน เฮ้ยมันมีตัวมา ไอ้เหี้ยติดยุทธ ที่เจ็ดติดยุทธ สับสับสิ ลุก โอ้โหไอ้เหี้ยระเบิด อ้อยยา นิดเดียวเองทุกคนจะลุกได้แล้วโอ้โห อย่ารั่วเลยผม โอ้ยกูแค้นเลยกูแค้นเลยอย่างงี้ โอ้แค้นจัดเลย แม่งมันติดยุทธโหจะลุกเล่นอยู่แล้วเมื่อกี้โอ้โหมันก็เสือกปาระเบิดมา เมื่อกี้มัวแต่ไปโดดไง เนี่ยมันเห็นเราแล้วโอ้โห แล้วดูดิ โอ้โหมันยัดระเบิดเราแบบชิวๆเลย โอ้ มา ไม่ต้องเสียดายทุกคน เดี๋ยวเราเช็คก่อน แค้นเลยเมื่อกี้ ไม่มีใครเข้าโหมแล้วก็ เปิดเอาของแดงก่อนดีทุกคนมา เปิดของแดงหน่อยทุกคน ขวัญและกำลังใจของเรา เพื่อที่จะกอบกู้เอกราชของเราคืนมา นี่ไงมาจนได้เฮียแม่เยส นี่ไงสร้อย สวยจัดเลย เงาวับจ้าซะเหลือเกินนะ โหบูด เราในเมื่อเดี๋ยวเกมนี้ผมไม่ดักแล้วทุกคนผมไปฟาร์มมาเอาของมั่วแล้วก็ออกเลย ไปเราไปดักเกมต่อไปดีกว่าอย่างน้อยก็กำไรแล้วเกมนี้ก็คืนทุนเสร็จเมื่อกี้แล้วนะ รู้เรื่อง ไม่ยืดเยื้อครับผม ได้แล้วออก ไม่ดักให้เสียเวลาไปดักเกมต่อไป มาทุกคนของแดง2ชิ้นต้องมา ตบมือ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  ปลุกไฟตัวคุณหน่อยดิ นี่ไงมา ปรบมือเลยมับ รั่วอะไรอย่างงี้ โอ้คนอื่นแม่งเขาได้2ชิ้นอย่างเงี้ยโอ้กูแม่งทีละชิ้น ไม่อย่าไปเสียใจครับผมถือว่าเกมมันยังรักเราอยู่นะ ไปครับนี่ไงการกดออกก็มาแตะตรงนี้แล้วก็ นี่แตะของม่วงให้มันครบ50,000ของม่วงของทองก็ได้ถ้าใครรวยนะก็ของแดงก็ได้ ชิวๆปาตังก้าปาตังกี้ อิ่มแล้วก็500,000กว่า600,000แหละ นี่ออกเอาเรื่องจัดเลยนะ580,000ไม่ได้ยิงใครแต่อิ่ม ไปเอาละครับทุกคนคลิปนี้ก็ผมวิ่งมาจากผลผลิตอะคลิปนี้ตั้งแต่ซีซั่น SS9 แล้วแหละแต่ผมเพิ่งมีเวลามาตัด ดองไว้นานอะจนลืมอะ เดี๋ยวผมจะเปิดประตูแล้วก็ เหมือนจะมีเสียงยิงปืนตรง ฝั่งปืนใหญ่หรือเปล่า ท่านั้นคิดว่าจะมี airdrop นี่ไง เสียงขึ้น นี่มันมี airdrop ตกบ้านกลางไง มาแล้วครับเหยื่อของเรา เดี๋ยวเรานอนนิ่งๆนะ เขาต้องวิ่งผ่านแน่นอน ผมว่าไอ้ตัวนี้มีของว่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เก็บ airdrop แน่เลย เขาไม่รู้ วิ่งออกข้างนอก อ๋อน่าจะวิ่งออกไปว่ะ ไม่ไป เอาโดนดิเขาวิ่งเข้ามาอย่างนี้พ่อหนุ่ม งงดิ งงเลยอย่างนี้ ไหนกูดูดิมันได้อะไรมาวะ นี่ไง6ช่องอะไร6ช่องจ้า เพื่อนรัก ไอ้เหี้ย เขาจะวิ่งออกไปแต่เขาวนกลับมา โอ้โหโสดติงโสดติง
เฮียมันได้สิงโตทุกคน มาไงวะเนี่ย
โอ้ทั้งเซ็ตทั้งของแดงนะทุกคน เป็นไง
คนไทยด้วยมึงเนี่ย
ขอโทษทีเพื่อนเราไม่ตั้งใจว่ะ เนี่ยเก็บที่สแกนไว้ก่อนน่าจะเหลือแล้วเปล่าวะเนี่ย
ได้สิงโตเฉย ไม่รู้ว่ามีตัวดักผมหรือเปล่า
เอาล่ะทุกคนมา ผมก็ได้มาถึงทางออกแบบสวัสดิรูปแฮ่สวัสดิภาพ เนี่ย คนเดียวก็อิ่มได้ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเวลาเราดักไม่ต้องไปดักอะไรเยอะมากมาย ได้คนสองคนแล้วก็ออกชิงออกเลยไม่ต้องไปยืดเยื้อ ดูดีผมจะออกเท่าไหร่เกมนี้
800,000ทุกคน
800,000โหไม่ถึงล้านว่ะ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้ด้วยกันทุกคนก็ เพิ่งมีเวลามาทำคลิปดักแล้วก็ยังไงก็จะลงเรื่อยๆแล้วกันทุกคน
โอ้อิ่ม
ไปยังไงก็เจอกัน EP หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
อิ่มอิ่มจุกจุก